ใครสวดดังๆขอตังไหลเข้าบัญชีใครสวดดังๆขอให้ตังไหลเข้ากระเป๋า ใครสวดเบาๆขอให้ได้วันละพันสองพันก็ยังดี อิติปิโสภะคะวะ
ภะคะสุขโต โร ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะ สัพเพยะตาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวัน อิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวะโห สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร สัมปติชาปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร สัมปติชามินาสังสิโมอันตุเมมหาปุญโญมหา ปะโห ติพุทธมหาอุณโมพุทธายาวิรา วิระโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิรา
สมหวัง สมปรารถนา ด้วยบุญญาบารมี พ่อปู่แม่ย่า เทพไทยเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาบันดลบันดาล ให้เศรษฐีใจบุญ ให้นายทุนใจดี มาซื้อที่ของข้าพเจ้า ภายในสามวันเจ็ดวัน ภายในสามเดือนเจ็ดเดือน หรือไวๆนี้ยิ่งดี ด้วยบุญญาบารมี พ่อปู่แม่ย่า เทพไทยเทวา ชารักขัสสา เจ้าวัดเจ้าวา เขตสถานที่นี้ขอให้ท่าน มาบันดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า ได้ขายสมหวังเยอะสิบสองล้าน เออสาธุ เนี่ย อ่าทีนี้ก็เรา อ่าจะได้เรียนคิวกันเข้ามาเนาะ อ่าห้ามแซงเด้อโยมเด้อด้านนั้นเด้อเพราะว่าจะให้พระอาจารย์ก็จะหลังจากที่สุดจากนั้นก็จะเอาเก้าอี้มาเลยวิดีโอได้ไหมเนี่ยฮะ ทำทำคลิปได้ไหมเนี่ย พระอาจารย์กลัวว่าอาจารย์อย่าทำคลิปโยมเลยหนี้เยอะ เดี๋ยวเจ้าหนี้มาทวงไม่ได้นะไม่ไม่มีเหรอมี อ่าเดี๋ยว ปกติเนี่ยคนแย่งกันนะ แผ่นละสองหมื่นสามหมื่นเออเอา อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวหันหน้าคลิปอัดคลิปไปไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยมาหา เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะด้านหลังเออเอาบ้างตรง เออ
อัดคลิปก่อนมาข้างหลัง นี่ครับข้างนี้ครับ เออ
หนึ่งสองสาม อ่าตอนนี้อันนี้ก็เป็นยันที่พระอาจารย์เขียน ซึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่าพระอาจารย์นี่ไม่มีเครื่องรางของขลังไม่มีกระถงกระถาวิชาอาคมอะไร เออไม่ได้เรียน แต่สอนธรรมะด้วยการพึ่งพาตัวเองอัตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนแต่เขาเอาไปแล้วธุรกิจเขาปังเองเพราะเขาเชื่อมั่นในคุณงามความดีเขาเชื่อมั่นในคุณศีลคุณธรรมเอาไปแล้วสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไม่นอกใจลูกไม่นอกใจผัวไม่นอกใจเมียนี่เมียเราคนไหนอ่ะ เมียไม่ได้มาขอให้เมียรักเมียหลงเด้อสาธุอ้าวมอบให้เอามอบให้ผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้น้องสาวหรืออะไร เพื่อนกันเนาะคนส่วนเอาสาธุ อ่าอ่าจับอ่าให้ให้เฮียเล็ก เออถวายหนึ่งหมื่นสาธุอ่ารับให้แล้วเด้ออายุวันโนสุขังพลังชื่ออะไรเนี่ย ธนิตอ่าชื่อเล่น คุณนันอ่าไม่ใช่นั่นเนาะสาธุ อ่าให้เฮงปังๆเด้อรับไปแล้ว อันนี้อ่าสาธุอ่ารับไปแล้ว อ่าขอให้ได้ขายอันนี้พระอาจารย์สวดให้นะ เออ สามวันนี่มันไม่ใช่ขายก๋วยเตี๋ยว อย่างน้อยๆขอสักสามเดือนก่อนเนาะ เออ สามวันเจ็ดวันเหมือนเหมือนคนหนึ่งอ่ะขายสี่แสนดอลลาร์แกก็บอกว่าของโยมเนี่ยเป็นเป็นที่ตาบอดจะมีใครซื้อไหมพระอาจารย์บอกว่าสามวันให้ได้ขายได้ขายจริงๆเออ ขอให้สำเร็จเด้ออ่าสาธุแบบนี้ อ่า อ่าเรียบร้อย อันนี้อ่ะนี่ก็ถวายอาม่าโยมแม่สาธุขอให้ลูกค้าเยอะๆเด้ออันนี้ก็ขอให้ได้ขายได้ไวอ่ารองเท้าด้วย สาธุเบอร์อะไรอ่ะ พอดีเลยสี่สิบเอ็ด อันนี้ห้าพันหรือเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันเก้าวันก่อนก็ใส่ไอ้นี่แหละวางไว้นั้นคนขโมย ใครกันแล้วแต่ที่มาวัดนี้อย่าขโมยรองเท้ากันนะโดยเฉพาะรองเท้าพระ อืมซื้อมาอ้าวอนุโมทนาบุญเด้อจะไม่อิดแล้วก็โยมเด้อ อ่าโยมไม่แน่ยันเด้อ อันนี้อันนี้พี่ใหญ่นี่ชื่ออะไร อมตะอมตะแปลว่าไม่ตาย อายุเท่าไหร่แล้วนี่ เจ็ดสิบสองเมื่อสองปีที่แล้วไปโดนอะไรใครโกงมา หมดเท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้โหเยอะเนาะอ้าวอย่าให้อย่าให้เขาโกงอีกนะขอให้ถึงอายุร้อยปีสาธุเออ เออโยมมานำกันบ่ เออขอให้สำเร็จยุใส่แล้วไม่เคาะหัวคอย อ่า อ่าสาธุอ้าว อยู่ดีมีแหงโชคดีร่ำรวยเด้อสาธุอ่า อ่าเดี๋ยวเรียนคิวก่อน รูปประคำหมด ตอนนี้รูปประคำหมดจองได้อีกประมาณสองชั่วโมงรูปประคำมาถึง